สิ่งที่เอริกเทนฮาร์ควรทำในค่ำคืนนี้ ที่จะเปิดบ้านเจอกับทีมจากลีกวันอย่างบาร์นลีย์มีอะไรบ้าง คลิปนี้ผมจะชวนทุกคนมาวิเคราะห์กันครับ ก่อนอื่นต้องออกตัวก่อนนะ ผมไม่ได้เก่งกว่าเทนฮาร์นะครับ และผมไม่ได้บอกว่าเขาต้องทำตามผมนะ แต่นี่คือสิ่งที่ผมอยากเห็นและสิ่งที่อยากให้เป็นไปนะครับ ต้องดักไว้ก่อน เดี๋ยวแม่งมีคนมาบอกอีกว่า มึงไปเป็นโค้ชเองไหมมึงเก่งกว่าโค้ชอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าโดนมาแล้วนัดล่าสุดเนาะอ่าแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ช่องนี้ภามอยากคุยจะลงกล่องเกมแมนยูนะครับ ใครอยากฟังกล่องเกมลิเวอร์พูลไปช่องหลักนะครับ ภามเป็นเด็กผีเนาะ จะแยกกันอย่างชัดเจนนะ โอเค เข้าเรื่องเลยครับ คือวันนี้ผมมองว่าตอนนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับเทนฮาร์มากๆ ในการจะสร้างโมเมนตัมและผลการแข่งขันที่ดีนะครับสี่เกมตั้งแต่เกมกับเซาท์แฮมป์ตัน เกมนี้ที่จะเจอบาร์นลีย์เกมหน้าที่จะเยือน คริสตัลพาเลซและอีกเกมหนึ่งที่จะเปิดบ้านเจอกับทเวนเต้ในยูโรปาลีกนี่คือสี่ สี่เกมที่เป็นโอกาสของเทนฮาร์ครับที่จะทำให้เก้าอี้ตัวเองเย็นลงหรือทำให้โมเมนตัมอะไรลงตัวที่สุด ผลการแข่งขันดีที่สุดเพราะอะไรหลังจากเลยกับทเวนเต้ไปเรามีสเปอร์รออยู่นะเพราะฉะนั้นเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่เทนฮาร์ต้องชนะเท่านั้นแต่ด้วยความที่เราเจอทีมจากลีกวันนะครับเราไม่ได้เจอแบบโคเวนทรีอะบางคนบอกเดี๋ยวก็เจอแบบโคเวนทรีคือโคเวนทรีเนี่ยเขาเป็นทีมแชมเปี้ยนชิพเนาะมาตรฐานสูงกับบาร์นลี่ค่อนข้างเยอะแต่บาร์นลี่เนี่ยเราไม่ได้ดูถูกเขาแต่เขาคือทีมลีกวันเพราะฉะนั้นวันนี้เทนฮาร์มีใครที่ควรให้โอกาสให้วันนี้ใครที่ไม่ได้โอกาสควรได้โอกาสในวันไหนวันนี้ใครควรเรียกความมั่นใจควรได้เรียกความมั่นใจวันนี้ยกตัวอย่างเช่น เดอะหมุนครับเดอะหมุนเนี่ยผมฟังสัมภาษณ์ของเทนฮาร์ล่าสุดเขาบอกว่าเขาต้องต่อสู้เพื่อตัวจริงนะโอเคเขาอาจจะซ้อมไม่ดีหรือเขาต้องต่อสู้อะไรก็ตามแต่อามัดเขาเป็นตัวจริงอยู่แล้วถ้าเกมนี้เดอะหมุนยังไม่ได้โอกาสเขาจะไม่มีโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองมากพอครับเพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสดีที่เดอะหมุนจะลงมาสร้างความมั่นใจให้ตัวเองเขาอาจจะลากเลยได้มากขึ้นเขาอาจจะมีแอสซิสต์เขาอาจจะมีประตูนะครับนี่คือโอกาสดีที่สุดสำหรับเดอะหมุนแล้วนะครับอีกคนหนึ่งอามาอามาร์อามาร์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ควรจริงๆส่วนตัวผมอ่ะผมเชียร์เขาลงตั้งแต่ในพรีเมียร์ลีกแล้วนะแต่ไม่เป็นไรครับอาจจะดิบเกินไปสำหรับเทนฮาร์แต่วันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะใช้อามาร์เนาะไม่ว่าจะเป็นอีธานเวสลีย์นะครับใช้ไปเลยถ้าฮอยลุนกลับมาก็ให้ลงวันนี้เลยหรืออีกคนหนึ่งที่ผมมองว่าต้องให้เป็นตัวจริงเลยนั่นคือมานูเอลอูกาเต้ คือเพื่อให้มัน เขาเรียกว่าเล่นร่วมกับเพื่อนได้มากขึ้นนะต่อให้วันนี้จะเป็นชุดผสมนะแต่อย่าให้มีความคุ้นเคยกับเพื่อนร่วมทีมมากขึ้นวันนี้ให้เขาลงตัวจริงไปเลยครับเพื่อเป็นเพื่อเป็น match fit อะไรของเขาด้วยนะครับที่เอริกเทนฮากบอกเขาต้องการ match fit ต้องการเกมลงเล่นวันนี้เป็นโอกาสดีที่อูกาเต้จะได้ลงเป็นตัวจริงอาจจะคู่กับ โทบี้คอริเออร์ก็ได้นะครับหรือไม่ก็ให้โทบี้คอริเออร์ลงไปควบคู่กับอิริเซนหรืออะไรแล้วค่อยเอาอูกาเต้ลงเป็นสำรองก็ได้นะครับอย่างปีกซ้ายเนี่ยสำหรับผมนะบางคนบอกว่ากานาโชผมยังรู้สึกว่าในในรัชฟอร์ดมันยิงได้อะก็ให้มันยิงต่อนะครับให้มันยืนต่อไปเลยนะครับเซนเตอร์วันนี้ใช้สำรองได้ใช้ใช้จอห์นนี่แว่นยืนเลยครับจะคู่กับแม็กไกวหรือใครก็ได้เก็บลิซันโดรไว้นะครับเก็บเดลิกไว้ไว้กับพรีเมียร์ลีกเพราะว่าสำหรับผมสี่เกมที่ผมพูดไปเมื่อกี้เซาท์แฮมป์ตัน บาร์ลี่พาเลตแล้วก็ทเวนเต้ไอ้พาเลตเนี่ยเสี่ยงสุดต่อให้วันนี้ฟอร์มเขาไม่ดี แต่รู้สึกว่าในสี่เกมเนี่ยพาเลตจะยากสุด วันนี้ไม่ว่าคุณจะจัดชุดผสม หรือไม่ว่าคุณจัดทีมเยาวชน คุณได้เล่นในบ้าน ยังไงผมเชื่อว่าคุณเอาอยู่นะครับอ่ะผมลองจัดตัวผู้เล่นดูนะ ประตูผมให้มือสองอย่างบาอินเดียนะครับบาอินเดียแล้วก็เซนเตอร์เป็นแม็กควายกับจอห์นนี่แวนซ้ายเป็นอาร์มาร์ขวาเนี่ยเป็นดาโลนะครับพักมาสรุยไว้ก่อนดาโลฟิตพอ กลางเป็นโทบี้คอริเยอร์หรือ มานิโอโอกาเต้คู่กับเอริเซนนะครับเมนูพักไป ซ้ายผมยังให้แรดฟอร์ดยืนต่อเพื่อให้แบบสานต่อความมั่นใจของเขาอ่ะในๆยิงได้แล้วก็ให้มายิงวันนี้ด้วย ขวาเดอะหมุนครับ หน้าเป้าเนี่ย ถ้าฮอยลุนมันกลับมาได้ให้ฮอยลุนลง หรือไม่ก็อาจจะใช้เป็นอีธานเวสลีย์ก็ได้นะครับ หน้าต่ำเออลืมหน้าต่ำไปคนหนึ่งว่ะ หน้าต่ำโอเค เดี๋ยวใช้โทบี้คอริเยอร์กับ อูกาเต้ตรงกลางแล้วก็หน้าต่ำใช้ไปอิริเซนก็ได้นะครับ คือไม่ว่าคุณจะจัดทีมชุดไหนผมเชื่อว่าคุณดีพอชนะได้เพราะคุณได้เล่นในบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ต่อยอดไปต่อยอดชัยชนะไว้ก่อน ชนะไปสองนัดรวดอย่างน้อยความมั่นใจมันก็มากขึ้นโมเมนตัมมันก็ดีขึ้นก่อนที่เราจะไปเยือนพาเลตแล้วก็ไปเจอกับทเวนเต้ในยูโรปาลีกสัปดาห์หน้า วันนี้ต่ำๆถ้าจะให้ดียิงสองยิงสามเรียกความมั่นใจไว้หน่อยเนาะประมาณนี้แล้วกันครับ ก่อนเกมลิเวอร์พูลไปอีกช่องนึงนะ กดติดตามช่องให้ด้วย